เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ ต้มสาคูเปียก อืม รสชาติกำลังดีเลยนะครับ อร่อยมาก เยี่ยมจริงๆ สวัสดีครับ วันนี้นายเดี่ยวคนชิวชิว นำเสนอเมนู ต้มสาคูเปียก เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบ และขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือวัตถุดิบ ในการทำ ต้มสาคู วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย เม็ดสาคูสด เผือก ข้าวโพด เกลือ กะทิกล่อง ใบเตย น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำเปล่า เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะเอา กระทะนะครับ ตั้งไฟ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับ แล้วก็เอาใบเตยใส่ลงไป ตามด้วยเกลือนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยจะเอาส่วนผสมต่างๆลงไป เมื่อเราตั้งมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะ นำน้ำตาลนะครับมาใส่นะครับ น้ำตาลเราก็ทยอยใส่นะครับ อย่าเพิ่งใส่มาก เดี๋ยวจะหวานเกินไป แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดนะครับให้เข้ากัน เม็ดสาคูนะครับเราก็ต้มไม่ต้องให้สุกมากนะครับ ให้พอเห็นเป็น ตาตั๊กแตนอยู่ เดี๋ยวพอเวลามัน สุกมันร้อนไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะ ได้ที่เองนะครับ เดี๋ยวเราลองชิมดูนะครับว่าหวานได้ที่หรือยังนะครับ โอเคนะครับเราก็ เติมน้ำตาลได้อีกนะครับ ลองชิมดูแล้ว ยังหวานได้อีกนะครับเราก็จะใส่น้ำตาลลงไป ตอนนี้เราก็เปิดไฟแค่ ค่อยๆพอนะครับแล้วก็ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ ต้มสาคูนะครับก็ทำไม่ยากนะครับ นี่เราใช้สาคูสดนะครับ แล้วก็วัตถุดิบในการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ไม่มีอะไรมากนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็จะใส่เกลือลงไปตัดอีกนิดนึงนะครับ พอชิมเมื่อกี้นี้แล้วก็ยังสามารถ ใส่เกลือลงไปได้อีกนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ต้มสาคูเราก็จะ เสร็จแล้วประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูตอน ตักเสิร์ฟใส่ชามกันนะครับว่าสีสันหน้าตาน่ารับประทานขนาดไหน เดี๋ยวเรามาทำกะทินะครับ กะทิที่จะไว้โรยหน้าของตัวสาคูนะครับ เราก็จะเอากระทะนะครับตั้งไฟอ่อนๆ ใส่กะทิลงไป แล้วเดี๋ยวเราก็จะ คนให้กะทิเริ่มร้อนนะครับ แค่นั้นก็ จะพอละ คนไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวรอให้กะทิเราเริ่มร้อนเดี๋ยวเราก็จะปิดไฟ แล้วก็เดี๋ยวจะ นำใส่ถ้วยนะครับ เอาไว้ไปเทราดหน้าของ ต้มสาคูของเรานะครับ และนี่ก็เป็นหน้าตาของสาคูเมื่อเราต้มเสร็จแล้ว รวมถึงกะทิ เมื่อเรา ต้มเสร็จแล้วเหมือนกันนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาด โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนตัก ใส่ชาม ว่าสีสันหน้าตาน่ารับประทานขนาดไหนนะครับ หน้าตาสาคูเมื่อเราตัก ใส่ชาม เตรียมเสิร์ฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะราดหน้าด้วยน้ำกะทิอีกนิดนึง เพิ่มความ หอมและสวยงาม หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าตาน่ารับประทานมาก สำหรับเมนู สาคู เปียก ของเราก็ เสร็จแล้วประมาณนี้ หน้าตาน่ารับประทานมากนะครับ หน้าตา น่ารับประทานมาก ใครๆก็ทำได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ ต้มสาคูเปียก อืม รสชาติกำลังดีเลยนะครับ อร่อยมาก เยี่ยมจริงๆ